ตอนที่ 19.1 ความมั่นใจของบุรุษ ดังนั้นซูหลิวเย่จึงมีแนวโน้มที่จะเชื่อว่า คนร้ายในคดีนี้น่าจะกระทำความผิดที่มั่นใจในอำนาจของตนมากกว่า การทำความผิดแบบนี้ก็คือ มั่นใจในความเป็นชายของตนอย่างที่สุด แต่ความจริงตรงกันข้าม เขาก็แค่ขี้ขลาดไม่เอาไหน เก็บกด ไม่มีคนสนใจ และไม่ประสบความสำเร็จ จึงแสดงอำนาจต่อผู้หญิงที่อ่อนแอกว่า พิงเซาอินชี้บอกนางว่าข้างหน้าคือคุกใต้ดิน ซึ่งคดีนี้เคยเกิดมาแล้วเมื่อ 15 ปีก่อน มีผู้เคราะห์ร้าย 6 คน เพียงต่อมาอยู่ๆฆาตกรก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ละหน่วยงานก็พยายามเสาะหาตัวฆาตกรมาตลอด แต่ไม่พบ สุดท้ายก็ปล่อยให้จบไป พิงเซาอินหัวเราะหยันก่อนเอ่ยว่า ราชวงศ์ได้แยนยุคหลัง ราชสำนักฟอนเฟะ อย่าว่าแต่ตายไปหก มากกว่านั้นพวกเขาก็ไม่สนใจ หลังจากกล่าวจบก็รีบไปทางคุกใต้ดินมืดและแคบ บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นเน่าที่ไม่อาจบรรยายได้ หลังจากนั้นเขาก็ให้นางไปพบพี่ชายด้วยตนเอง ส่วนเขารออยู่ข้างนอก เซเหวินไปตกใจที่ซูหลิวเย่มาพบตนได้ นางไม่รอช้าสอบถามรายละเอียดทันที หลังจากได้ความแล้วก็ออกจากคุกไป เจอผิงเซาอินยืนรออยู่ นางเลยสอบถามหาผู้ที่สืบสวนคดีนี้เมื่อ 15 ปีก่อนว่าเป็นผู้ใด และถามหาเอกสารเกี่ยวกับคดีนี้